ตอนนี้หมูแดงของเราก็สุกดีแล้ว หอมหอมค่ะ FC รสชาติก็อร่อยอร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหมูแดงกันค่ะ หมูที่เราจะใช้ เราจะใช้หมูเนื้อสันใน และหมูเนื้อสันนอกค่ะ นี่ก็เป็นหมูแดง ตอนที่ทำเมนูมาม่าหมูแดงหมูสับ และบะหมี่หมูแดงหมูสับค่ะ วันนี้เราจะเอาหมูแดงที่ทำไว้ มาทำเป็นเมนูข้าวหมูแดงค่ะ กรรมวิธีในการทำหมูแดง เข้าไปดูในคลิปมาม่าหมูแดงหมูสับ หรือบะหมี่หมูแดงหมูสับได้เลยค่ะ ทำง่ายๆ สีสันสวยงาม หอม และอร่อยด้วยค่ะ
ตอนนี้หมูแดงของเราก็สุกดีแล้ว หอมหอมค่ะ FC รสชาติก็อร่อยอร่อยค่ะ
นี่ก็คือน้ำซอสที่จะใช้ราดข้าวหมูแดงค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการทำน้ำซอสนี้อยู่ในคลิปของมาม่าหมูแดงหมูสับแล้วนะคะ เรามาจัดจานข้าวหมูแดงกันค่ะ FC ตักข้าวหอมมะลิใส่ถ้วยก่อนค่ะ แล้วนำมาประกบที่จานข้าวค่ะ แล้วดึงถ้วยออก บางร้านที่ขายข้าวหมูแดง เขาจะไม่ได้ใช้ข้าวหอมมะลิ เขาจะใช้ข้าวเสาให้ แอดนิดว่าข้าวมันแข็ง ไม่นุ่ม ไม่มียาง ทานไม่อร่อยด้วยค่ะ ต่อไปก็นำหมูแดงที่หั่นไว้มาจัดใส่จานค่ะ เราทำทานเองหมูแดง จัดไปจุกๆเลยค่ะ แอดนิดเป็นคนชอบทานกับค่ะ <laughs> ข้าวน้อยๆ กับเยอะๆ คำนิยามของแอดนิด อร่อยถูกใจเลยค่ะ ส่วนแอดวีบเขาชอบทานข้าว ข้าวเยอะๆ แต่ทานกับน้อยค่ะ จนแอดนิดต้องบอกอย่าทานข้าวเยอะ ให้ทานกับเยอะๆ ยิ่งเป็นเบาหวานอยู่ด้วย ต่อไปก็นำกุนเชียงมาจัดใส่จานค่ะ กุนเชียงก็เหมือนกันค่ะ ใครที่ชอบทานกุนเชียง ก็จัดใส่ไปเยอะๆค่ะ
ทำทานเองก็จัดไปตามความชอบของเราเลยค่ะ ชอบมากเราก็ใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยค่ะ
สำหรับแอดนิดไม่ใส่มาก เพราะกุนเชียงมันหวาน ใส่กุนเชียงเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นไข่ต้มยางมะตูมค่ะ ไข่ต้มนี้เราจะใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดพล่านๆก่อนค่ะ แล้วใส่ไข่เป็ดลงไปจับเวลาแค่ แปด นาทีนะคะ ก็จะออกมาเป็นไข่ต้มยางมะตูมแบบนี้ค่ะ
ต่อไปก็นำแตงกวาที่หั่นไว้มาจัดใส่จานค่ะ แตงกวานี้ซื้อมาแล้วก็แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างสักสองสามน้ำ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ เพราะเราจะไม่ปอกเปลือกทิ้งนะคะ
หลังจากนั้นก็ตักน้ำจิ้มที่ผสมไว้แล้วใส่ถ้วยค่ะ
น้ำจิ้มนี้คือส่วนผสมของพริกดองน้ำส้ม และใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ
พอจัดวางทุกอย่างใส่จานเสร็จเรียบร้อย ก็นำซอสที่ทำไว้มาราดบนข้าวหมูแดงค่ะ แอดวีบจัดลำดับขั้นตอนผิดไปนิดนึง จริงๆแล้วต้องราดน้ำซอสก่อน แล้วถึงจะวางถ้วยน้ำจิ้มทีหลัง แล้วก็วางต้นหอมล้างน้ำสะอาดแล้ว จัดใส่จานเป็นผักแก้มด้วยค่ะ
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ตอนนี้ข้าวหมูแดงพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ สีสันแดงๆส้มๆ น่าทานไหมคะ FC ถ้าท่านใดอยากได้น้ำซอสออกสีน้ำตาลเข้มสักหน่อย ให้เติมซีอิ๊วดำลงไปค่ะ แอดนิดได้อธิบายขั้นตอนในการทำน้ำซอสไว้ในคลิปมาม่าหมูแดงหมูสับแล้วนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย